สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพูดตรงประเด็นนะคะและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ 4 ทุ่มครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะท่านผู้ชมครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องที่เราอยากจะดูแลนะคะดูแลท่านผู้ชมดูแลพี่น้องประชาชนนี่ก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องดูแลตัวเองเพื่อที่เราจะได้พร้อมไปเจอกับทุกๆเรื่องนะคะซึ่งวันนี้นะคะแขกสองท่านที่เราจะเชิญมาพูดคุยกันนะที่จะมาช่วยเหลือท่านผู้ชมในการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านดร.วนิดาพันธ์สะอาดนะผู้อำนวยการสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษานะคะมาพร้อมกับร้อยเอกหญิงปวีณาทองสุขนะคะผู้อำนวยการกลุ่มกีฬามวลชนแล้วก็เป็นโฆษกของกรมพละศึกษาด้วยค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะนะสตรีสองท่านนี้จะมาช่วยดูแล
ค่ะ
สุขภาพร่างกายของพี่น้องประชาชนแต่ว่า ยังตกใจนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะตำแหน่งของน้องไก่เป็นโฆษกกรมพละด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้อำนวยการ
ค่ะ
นะคะในส่วนของด้านกีฬามวลชนของกรมพละ
ค่ะ
อ้าวไม่ได้เป็นทหารเหรอคะ
ใช่เพราะว่าด้วยตำแหน่งด้วยยศใช่ไหมคะเดิมทีแกเป็นทหารค่ะแต่ว่าก็โอนย้ายมาอยู่ที่กรมพละค่ะได้ประมาณสักปีนี้ก็เข้าปีที่4แล้วค่ะ
ปีที่4แล้ว
ค่ะ
อ๋อเป็นข้าราชการในสังกัดกรมพละศึกษา
ใช่ใช่เพราะเรารู้สึกว่าคือด้วยไลฟ์สไตล์ของเราแบบชอบเรื่องของกีฬาอยู่แล้วก็เลยมองว่าคือการที่เรามาอยู่ที่กรมพละน่าจะได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองด้วยช่วยพัฒนาในเรื่องตรงนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็นักกีฬาเก่า
ค่ะแต่ว่าคงไม่ทุกคนคงไม่ต้องเล่นยกน้ำหนักนะคะ
จะได้ <laughs> ท่านผู้ชมคะจะหนักไปนิดหนึ่งนะถ้าเกิดเล่นยกน้ำหนักนะแต่ว่านั่นหมายความว่าไก่ก็จะได้เอาความรู้นะคะประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกีฬามาเผยแพร่สู่พี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของกีฬานะคะท่านผู้ชมเราก็ยังนึกอยู่เหมือนกันนะกีฬาแต่อีกคำหนึ่งนะที่เรามักจะได้ยินเรื่องของการเชิญชวนมาเล่นกีฬากันเถอะมาออกกำลังกายกันเถอะถามท่านผอ.วนิดานะคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายกับ การเล่นกีฬาเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วกรมพละศึกษาของเรามีบทบาทภารกิจในเรื่องนี้ยังไงคะ
คือกีฬากับการออกกำลังกายมันเป็นคำที่คล้ายใกล้ๆกันแต่จริงๆแล้วมันต่างกันแค่ว่าถ้าเป็นกีฬาเนี่ยมันต้องมีกฎกติกา
อ๋อ
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะส่งเสริมให้คนเล่นกีฬาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นควรจะส่งเสริมให้คนออกกำลังกายก่อน
จุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นกรมพละศึกษาถึงมีภารกิจที่หลากหลายที่เรามีการจัดการแข่งขันกีฬาเพราะเรามองว่าก่อนที่เด็กจะแข่งขันกีฬาเนี่ยเด็กก็ต้องออกกำลังกายก่อน และเด็กก็ต้องไปฝึกซ้อม สิ่งเหล่านี้มันก็จะได้ทั้งเรื่องสุขภาพร่างกาย
ค่ะ
เรื่องของความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เรื่องของความสามัคคีจะเริ่มต้นได้ขึ้นมา แล้วพอเด็กออกกำลังกายที่มีร่างกายแข็งแรง ก็จะมี role model แบบน้องไก่อย่างเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นนักกีฬาขึ้นมา
อืม ค่ะ
ก็เข้าสู่วงของการเป็นนักกีฬา โดยเริ่มต้นจากการที่ออกกำลังกายเล่นๆก่อน แล้วรู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ถนัดที่ชอบ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมรักษาถึงมีกีฬาที่มีความหลากหลาย เริ่มแต่เด็กเด็กเล็ก
อืม
ๆ เด็กอนุบาล
ค่ะ
เด็กโตขึ้นมาหน่อย อายุ 12 14 16 18 อะไรเงี้ย เพราะนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะได้เห็นว่าเด็กได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วก็เล่นกีฬา อันนี้เป็นนโยบายเป็นภารกิจหลักของกรมพลศึกษาเลย
โอ้นั่นหมายความว่าเป้าหมายของกรมพละศึกษาในการที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาออกกำลังกายก่อนแล้วก็พัฒนาไปสู่การเล่นกีฬาถ้าหากว่าชื่นชอบเนี่ยเป้าหมายทั่วทั้งประเทศเลยนะ
กีฬาใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมฮะท่านผู้ชมงานหนักเกินไปหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าในงานที่รับผิดชอบนะเราก็อยากจะรู้นะฮะว่าภารกิจใหญ่ขนาดนี้มีวิธีการนะที่จะดำเนินการได้อย่างไรนะฮะเรามีนักกีฬายกน้ำหนักมาช่วยด้วยนะฮะจะช่วยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะฮะจะลงไปสู่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะฮะสักครู่มาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะคะในส่วนของน้องไก่นะคะพอมารับราชการที่กรมพละศึกษาเวลาที่ลงไปเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกกำลังกายเนี่ยไปบอกเขายังไงคะเขาจำเราได้ไหม
จำได้ค่ะแต่ว่าต้องอีกวัยหนึ่งนะคะคือถ้าเพราะถ้านับย้อนกลับไปเนี่ยโอลิมปิกเนี่ย16 ปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไปถามเด็กอายุประมาณสัก10 ขวบเนี่ยก็จะเอ๊ะ ป้าคนนี้ใคร
ป้าก็ชี้มาทางนี้นะน้องไก่ป้าก็ไปตรงนู้นสิคะ
อ๋อเหรอ เออเออ แล้วก็จะเขาก็จะเกิดความสงสัยว่าใครแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น
อ๋อ ต้องรุ่นมหาลัยอ้าวค่ะ
วัยทำงานวัยทำงานมหาลัยก็อาจจะยังทันอยู่วัยทำงานแล้วก็อาจจะเลยไปถึงผู้สูงอายุอันนี้จะเป็นที่รู้จักว่าอ๋ออ๋อค่ะจะเป็นที่รู้จักว่าเออคนนี้เป็นนักกีฬายกน้ำหนักแต่ว่าการเข้าถึงกีฬาที่เราจะไปเสนอให้หรือว่าไปเชิญชวนเนี่ย
ขวัญใจเลย ค่ะ ค่ะ
คือด้วยภารกิจของกรมพละศึกษาเองก็มีหลากหลายมีทั้งของสำหรับเด็กสำหรับวัยที่เป็นวัยทำงานแล้วก็วัยผู้สูงอายุค่ะซึ่งเราก็จะเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้คันจะไปบอกว่าอุ้ยต้องแบบมีการฝึกเรื่องของจิตวิทยา
อ๋อ
มีการเอาวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้แบบเป๊ะๆคงจะไม่ถึงขนาดระดับถึงความเป็นเลิศ แต่เราก็ดูให้เหมาะสมว่าที่สามารถทำได้ให้เข้ากับพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ที่เขาแบบว่าไม่ลำบากจนเกินไปจะต้องมาแบบควบคุมอาหารจะจำกัดได้เท่านี้ไหมหรือว่าต้องแบบเวทอะไรมันก็จะมากไปแต่เราเอาง่ายๆที่ชาวบ้านหรือว่าประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงได้
อันนั้นนักกีฬาใช่ไหมฮะ อ๋อ ใช่เพราะว่าเรื่องของนักกีฬากับประชาชนทั่วไปเนี่ยต่างกันอย่างสมัยก่อนน้องไก่เป็นนักกีฬายกน้ำหนักอาหารการกินเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ค่ะ ใช่ใช่
สมัยนี้ไม่ต้องเป๊ะแล้วสมัยนี้สบายสบาย
ใช่ค่ะ สบายจนน้ำหนักขึ้นขนาดนี้ ไม่ใช่
สบายสบายก็คือเราไม่ต้องแบบเต็มสูตรนะฮะที่ว่าเต็มสูตรเนี่ยก็จะนึกถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาท่านผอวนิดาครับเพราะว่าเราเองเนี่ยได้ยินบ่อยครั้งเลยว่านักกีฬาต้องรู้จักวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็มีคำถามว่าแล้ววิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยประชาชนคนทั่วไปเนี่ยใช้ได้ไหมมันคืออะไรคะวิทยาศาสตร์การ
ค่ะ
คือวิทยาศาสตร์การกีฬามันเป็นคำดูใหญ่
กีฬา อ่า
แต่จริงๆมันสิ่งที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นอย่างออกกำลังกายเงี้ยเราก็บอกว่าวิธีที่จะส่งเสริมให้คนออกกำลังกายและใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือว่าก่อนออกกำลังกายทุกครั้งก็ต้องมีการอบอุ่นร่างกาย
วอร์มเหรอคะ
มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช่อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเต้นแอโรบิกอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็จะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนมีการวอร์มเบาๆก่อนก่อนที่จะเป็นเต้นแอโรบิกแบบหนักๆขึ้นอันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่แล้วคือเริ่มจากที่เบาๆแล้วค่อยๆหนักขึ้นเพื่อให้หัวใจเราเริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก่อนสุดท้ายเราค่อยๆผ่อนลงมา
อืม อ๋อ มันก็คือผสมผสานอยู่ในการออกกำลังกายเราเพียงแต่เราไม่รู้ว่านี่คือ
มันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเช่น ใช่
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์การกีฬาอ๋อ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยแล้วก็อย่างง่ายๆคือวิทยาศาสตร์การกีฬาที่อยู่ในชีวิตประจำวันเช่นการเดินขึ้นบันไดการเดินลงบันไดว่าต้องเดินขึ้นยังไงเดินลงยังไงยกตัวอย่างก้มเก็บของ
ค่ะ อ่า
ไม่ควรที่จะก้มลงไปเลยโดยที่เราไม่ย่อเข่าเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังได้
อ๋อเจ็บหลังพอเงยขึ้นมาจะเห็นโอ้เคล็ดเลย
เจ็บหลังใช่มันเก็บหลังเพราะฉะนั้นก็ต้องย่อลงไปสักนิดนึงแล้วก้มแล้วเวลาถือของก็ควรจะถือทั้งสองมือเพื่อสร้าง
อ๋อ
balance ของทั้งซ้ายทั้งขวา
อ๋อ
จะไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปที่ชอบสะพายกระเป๋าข้างเดียวแล้วก็จะเจ็บ
ค่ะ
บ่าข้างหนึ่ง
ตอนหลังเริ่มหิ้วเป้แล้วค่ะสะพายเป้แทนจะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์การกีฬามันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปอยู่แล้วมารวมถึงเรื่องการรับประทานอาหารด้วย
อ๋อ
เพราะง่ายๆคือคนเราทานอาหารมันคือเอาพลังงานเข้าร่างกาย
อืมค่ะ
แล้วทำยังไงถ้าไม่อยากอ้วนก็ต้อง burn ออกคือออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานที่เราทานเข้าไปแล้วเอาสูตรออกมารูปแบบการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ถ้าเราสามารถสร้างความสมดุลระหว่างทานอาหารเข้ากับออกกำลังกายออก
อืม ค่ะ
เราก็จะมีรูปร่างที่สมส่วน
อ๋
ค่ะ
ได้แต่ถ้าสมมุติว่าอ้าวถ้าเกิดอ้วนแล้วทำยังไง
อ อ้วนแล้วทำยังไง
ใช่ไหม
ว่าเอ๊ะ
และทำไมท่านผอหันมามองทางนี้ล่ะฮะทำไมท่านผอไม่ไปทางน้องไก่อ้วนแล้วทำยังไงครับ
เขาหันมาถามทางนี้
อ้วนทำไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการวิธี
ผอครับ เราต้องมองผอด้วยกันนะฮะ
ได้ค่ะได้
มีทางหนึ่งอย่างหนึ่งก็ค
ท่านผู้ชมอ้วนแล้วต้องทำยังไงนะฮะอืม
ือควบคุมอาหารให้มันพอดีกับร่างกายเราแล้วถ้ามันเกินไปเราก็ต้องออกกำลังกายที่ต้องใช้พลังงานมากเพิ่มมากขึ้นง่ายๆที่สุดการออกกำลังกายสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเดิน
อืม ค่ะ พื้นฐานเลยเดิน
เดินค่ะเดินนี่ดีที่สุดเลย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องไปถึงขนาดเดินเสร็จแล้วเราก็จะวิ่งแต่ต้องควรจะออกกำลังกายให้ต่อเนื่องอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง
ทำไมต้องครึ่งชั่วโมงคะ
เพราะครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มมีการเอาพลังงานที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เราไม่ค่อยชอบออกมาใช้
ไขมันสะสมเหรอครับผอ
ถูกต้องค่ะอุตส่าห์พูดเพราะแล้วนะคะ
พอไม่อยากพูดถึงไขมัน
นะคะอ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าให้ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเราก็จะเริ่มใช้พลังงานที่อยู่ใต้ผิวหนังเราแต่ก่อนหน้านั้นเราก็ใช้พลังงานที่เราทานเข้าไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทานเยอะ
อ๋อ
กว่าเราจะดึงจากที่อยู่ในเส้นเลือดออกไปกว่าจะมาใช้ใต้ผิวหนังก็นานเพราะฉะนั้นถ้าประมาณครึ่งชั่วโมงถือว่าเหมาะสมแล้ว
ค่ะ โอ้โหนี่แสดงว่าวิทยาศาสตร์การกีฬานี่มันใกล้ตัวมันก็คือปกติชีวิตคนเราไม่
ใช่
ค่ะ
จำเป็นแค่ที่จะต้องสำหรับนักกีฬาเท่านั้นแต่พอมันเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างนี้นะถ้าอยู่ในแวดวงกีฬาหรือคนสนใจเรื่องการออกกำลังกายไม่มีปัญหาจะเข้าใจแต่ถ้าเกิดชาวบ้านทั่วๆไปอย่างน้องไก่เนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า
ค่ะ
ลงไปเจอเด็กเด็กประถม
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นนะหรือแม้แต่หนุ่มสาวคนวัยทำงานหรือ
ค่ะ
ผู้สูงอายุรวมไปถึงคนพิการก็ตามแต่
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายหลากหลายงี้เอากลุ่มเด็กก่อน
ค่ะ
นะฮะกลุ่มเด็กๆน้องไก่ทำยังไงโอ้โหเอาความรู้วิทยาศาสตร์การกีฬาไปแบ่งเด็ก
มันน่าจะต้องสอดแทรกในเรื่องของกิจกรรมที่เขาต้องทำ
ใช่
ๆอืม
ใช่ค่ะเพราะว่า ในเรื่องของเด็กๆเนี่ยอย่างแรกเลยเด็กอายุเล็กๆเนี่ยเขาชอบในเรื่องของการเล่นที่สนุกสนานใช่ไหมคะพัฒนาการในเรื่องของพัฒนาอย่างไรให้เติบโตสมช่วงวัยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
การเล่นกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันก็สามารถที่จะสอดแทรกในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปได้ด้วย
อืม
อย่างเช่นในเรื่องของเขาเล่นกีฬาเล่นยังไงไม่ให้บาดเจ็บนิดๆหน่อยๆหรือบาดเจ็บขึ้นมาแล้วต้องแก้ไขอย่างไรให้เขาได้รู้วิธีปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นได้ด้วยถ้าสมมติเราสอดแทรกได้ถูกอย่างเช่นเล่นฟุตบอลเป็นกลุ่มใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่า
คะเตะแล้วมีพลาดพลั้งล้มเข่าถลอกต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะสอดแทรกเข้าไปได้ในส่วนหนึ่งในเรื่องของว่ายน้ำว่ายน้ำนี่ก็จะเป็นในเรื่องของพัฒนาให้เขาได้รู้สึกแบบว่าว่ายแล้วแบบคือทุกส่วนของร่างกายเขาได้ออกกำลังกายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นในเรื่องของพัฒนาการของเขาด้วยในเรื่องของวัยเด็กค่ะต้องเลือกให้เหมาะสม
อืม ค่ะ อืม อ๋อ อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นวัยเด็กหรือวัยรุ่นนะท่านหมอวนิดาเอาละเรื่องของออกกำลังกายนะคะก็จะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องโภชนาการ
ค่ะ
เราจะแทรกอะไรเข้าไปในสาระตรงนี้ให้เด็กๆคะ
คือเอาเรื่องของเด็กก่อนเด็กเนี่ย
อ่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าวิทยาศาสตร์การกีฬาเราจะใช้คำว่าทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น
ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นคำง่ายๆเดินวิ่งกลิ้งกระโดด
ใช่
เดินวิ่งกลิ้งแล้วก็
กลิ้งกัน
กลิ้งกระโดดใช่ค่ะ
กระโดดด้วยอ๋อ
กลิ้งกลิ้งก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะไม่ใช่เล่นเล่นเฉยๆ
คือ ใช้ได้อยู่
เราก็
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือถ้าเดินเด็กเดินได้ถูกวิธีเพราะฉะนั้นเด็กก็จะวิ่งได้ถูกวิธีกระโดดได้ถูกวิธี
เข้าใจ เพราะเดินวิ่งนี่มันมีวิธีที่เรียกว่าถูกหรือไม่ถูกด้วย
มันมีวิธีที่ต้องถูกต้องด้วยใช่ค่ะเพราะว่า สรีระโครงสร้างของเด็กมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่สอนให้เด็กเดินเป็นลำดับเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
เออ อืม
เหมือนจะบอกว่าเด็กๆก็ห้ามให้มันจะมีท่าที่แบบว่าไม่ควรทำในลักษณะเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือก็เดินมีการฝึกทักษะการเดินคือมันเป็นง่ายๆเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเราบอกว่าให้เด็กไปทำกิจกรรมบางอย่างที่เด็กไม่ชอบแต่ถ้าบอกว่าให้เด็กมากระโดด
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เพราะการ
ถนัด อ
เด็กจะชอบห้อืย
ม
ชอบ
โหนโจรทะยานอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้มันจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการเจริญเติบโตของเด็ก
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะและอย่างเรื่องอาหารการกินล่ะเราเห็นลูกๆหลานๆเราเดี๋ยวนี้ฟาสต์ฟู้ดก็ดีขนมห่อก็ตามหรือขอโทษนะคุณผู้ชมเบเกอรี่ก็ถูกปากมากแล้วเวลาที่จะให้ความรู้เขาเรื่องโภชนาการนี้ทำยังไงคะ
คือเรื่องโภชนาการเนี่ยเราต้องชี้ให้เด็กเห็นถึงประโยชน์และโทษของสารอาหาร5หมู่ที่มีอยู่ซึ่งเด็กเรียนอยู่แล้วว่าข้าวแป้งน้ำตาล
ค่ะ อืม อา
ไขมันวิตามินอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องให้เขาลดแป้ง
ค่ะ
ค่ะ
อ
ถ้าเขาไม่ลดแป้งสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมขึ้นเขาต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยทำ
ืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวิ่งวิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียนอาจจะทานอาหารตามปกติ
อ๋อ ค่ะ
สรีระก็โอเคสมส่วนใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาอ้วนขึ้นถ้าเราบอกให้เขาลดน้ำหนักบางทีเขาอาจจะงอแงผมอยากกินเค้กอะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่อ้วนขึ้นเยอะเลยอะช่วงโควิดอะค่ะ
ใช่
เด็กๆไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมท่านผอนะน้องไก่อยู่บ้านทำอะไรคะดูทีวีเรียนออนไลน์กินขนมดูทีวี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียนออนไลน์กินขนมกางเกงใส่ไม่ได้ครับเปิดเทอมมานี่แหละท่านผอเข้าสู่ท่านผอเลยค่ะ
ค่ะ คือต้องให้เด็กทำให้เด็กให้ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น
ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น เออ
แล้วเราอาจจะเป็นลักษณะของครอบครัวเราจะต้องเป็นบุคคลที่นำ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเริ่มด้วยนะคะ
คุณแม่ต้องเป็นเริ่มต้นด้วยแล้วเมื่อกี้พูดถึงโควิดต้องบอกว่า
ค่ะ
ช่วงปิดเทอมช่วงโควิดเนี่ยกรมรักษาไม่เคยละทิ้งเรื่องการส่งเสริมการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ อ๋อกรมพละศึกษาทำอะไรบ้างคะท่าน
กรมรักษาในทุกสำนักที่มีความรับผิดชอบเนี่ย
ค่ะ
อย่างสำนักการกีฬาเนี่ยก็จะมีคลิปเรื่องของการกระโดดเชือก
ค่ะ
อ๋อสอนให้ความรู้
สอนให้เด็กเอาเด็กไปใช้ที่บ้านได้
อยู่ที่บ้าน
อืม
สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะมีเรื่องของการออกกำลังกายแบบเต้นแอโรบิกมีการใช้เครื่องของการเสริมสร้างร่างกายขวดน้ำยางยืด
อืม
สำนักนันทนาการเราก็จะมีเรื่องของนันทนาการที่ว่าทำกิจกรรมนันทนาการคือเรามีทุกอย่างช่วง
โอ้ช่วยประชาชนเต็มที่อืม
ใช่ค่ะเรามองเห็นว่าทุกคนเนี่ยอยากจะออกเหมือนเคยที่เคยออกกำลังกายแต่ออกไม่ได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
สวนสาธารณะปิด
ค่ะ
เราก็เลยส่งทุกอย่างให้ถึงบ้าน
อืม Delivery เขามี่อาหาร
ใช
Delivery อันนี้มีกรมพละศึกษา Delivery นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างถ้าเกิดกลุ่มเป้าหมายเป็นพวกคนวัยทำงาน
ค่ะ
เวลาน้องไก่ลงไปกีฬามวลชนเจอกลุ่มคนวัยทำงานเนี่ยทำยังไงคะชวนเขาทำยังไงคะ
วัยทำงานเนี่ยวัยทำงานเป็นวัยที่แบบต้องนั่งนั่งอยู่หน้าจอคอมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็นั่งนานก็จะเริ่มมีแบบ
ค่ะ
อ้
ปวด
อ๋อ
าวปวดเมื่อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
เมื่อย
ออฟฟิศซินโดรม
ไขมันเริ่มมาแล้วด้วยอืม
เอวขึ้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมตกใจมากเมื่อก่อนเอวอยู่นี้พอนั่งไปนั่งมาเอวมาอยู่ตรงคอ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะแนะนำได้ก็ในเรื่องของการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยของวัยทำงานนะคะเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ในเรื่องของการเข้าถึงการออกกำลังกายของวัยทำงานเขาน่าจะเป็นช่วงหลังจากทำงานเสร็จแล้วควรมีกิจกรรมอะไรที่เขาเพิ่มเติมอีกเทรนด์เรื่องการวิ่งตอนนี้ก็มาวิ่งก็ได้เดินก็ได้
อ๋อ อืม ค่ะ
โยคะก็ได้เดี๋ยวนี้มียิมมีอะไรที่แบบว่าคือเขาสามารถที่จะเลือกการออกกำลังกายได้หลากหลายเพราะวัยทำงานเนี่ยคือเป็นวัยที่แบบเขาเรียกว่าพร้อมระดับหนึ่งแล้วที่
อ๋อ อืม
คือเหมือนแค่เราต้องดูแลตัวเองให้สุขภาพดี
อืม
ในเรื่องอาหารการกินทำงานไปจะมานั่งหยิบกินอย่างนี้ก็ลุกขยับนิดนึงการลุกจากเก้าอี้บ้างลุกคือไม่ใช่แบบนั่งอยู่หน้าจอคอมอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เหมือนเป็นการกระตุ้นว่า
เออ
activity ที่เราจะควรจะมีในแต่ละวันในช่วงวันเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นนั่งจมปักอยู่กับคอมอย่างเดียวมันลุกขึ้นเดินได้บ้างหลังจาก
อืม ค่ะ
ทำงานเสร็จแล้วมีการออกกำลังกายสักนิดสักหน่อยเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยแต่ว่าที่สำคัญอย่างที่ผอ.บอกก็คือว่าในเรื่องของการออกกำลังกายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องของการยืดในเรื่องของ
อืม
warm up cool down พวกนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญเพราะว่าไม่ใช่ว่านักกีฬาทีมชาติอย่างเดียวที่จะต้องทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประชาชนคนทั่วไปก็ต้องทำเพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่า
ถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นน้องไก่สมมุติว่าลุกขึ้นไปอ่ะไปเต้นอะไรบิกเลยเวลาพี่มีน้อยพี่ไม่วอร์มพี่รีบเกิดอะไรขึ้น
การ คือถ้าจะเต้นเลยก็ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไต่ระดับไม่ใช่มาถึงแล้วพี่กระโดดเลยใช่ใช่ใช่ค่ะอย่าเพราะว่าร่างกายของเราน่าจะค่อยๆ
เล่นท่าหนักเลยใช่ไหม อ๋อ
warm ให้อุณหภูมิร่างกายค่อยๆเพิ่มขึ้นไม่ใช่แบบลุกมาถึงปุ๊บฉันจะ
อืม
squat เลยหรือว่าฉันจะกระโดดตบเลยเรื่องเข่าเรื่องอะไรก็จะมีปัญหาเรื่องหลายอย่างค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมอันนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาเลยใช่ไหม
ใช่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 พอเสร็จแล้ว
ใช่
เออ
ปุ๊บโหเราออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเลยกล้ามเนื้อเรากำลังแบบตึงแบบ
ร้อนอืม
อุณหภูมิก็ขึ้นกล้ามเนื้อก็รัดตึงสมมติว่าเราไปเล่นเวทมา
ค่ะ ค่ะ
กลับบ้านเลย <laughs> ไม่ยืดสักหน่อยเหรอคะกล้ามเนื้อ
แล้วมันจะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นมันจะตะคริวขึ้นเหรอยังไง
อันนี้อาการ ใช้กล้ามเนื้ออาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ค่ะเพราะบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยการรักษานี่ยาวใช่ไหมคะยาวนะคะกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
จะใช้เวลาใช่
นึก
อยากให้ความสำคัญเราไปที่ห้องเวทเราจะเห็นว่ามันจะมีวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการ
ค่ะ ค่ะ
warm up อะไรก็แล้วแต่เหล่านี้
ค่ะ
นั่นแหละค่ะให้ความสำคัญนิดนึงอ่านแล้วก็บอกว่าโอ้ทำตามเขานิดนึงตามแบบหน่อยแล้วก็
อืม เพื่อความปลอดภัยของเราเอง
ใช่ได้ความปลอดภัยของเราแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บเราได้ด้วยค่ะ
นี่หนุ่มสาววัยทำงานนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมคะอย่างที่บอกนะฮะกรมพละศึกษาของเราไม่ได้ดูแลเฉพาะวัยรุ่นวัยทำงานนะฮะเราดูแลไปถึงผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะฮะว่าในส่วนของผู้สูงอายุหรือคนพิการเนี่ยเราจะเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยตัวเราเองได้ยังไงจะเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยไปช่วยได้ยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ
อ่า
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ศึกษาดูงานจังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นเพื่อศึกษาดูงานหน่วยงานภาครัฐที่มีการพัฒนาระบบทำงานโดยสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐภาคประชาชนและภาคส่วนต่างๆเข้าด้วยกันนายวิชิตแสงทองม้วนผู้ช่วยเลขาธิการกพร.เป็นประธานในการนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ศึกษาดูงานจังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นโดยเข้าเยี่ยมชมโครงการร้อยเอ็ดร่วมใจอนุรักษ์ป่าดงทำเลดอนใหญ่ณศูนย์เรียนรู้ป่าดงทำเลดอนใหญ่จังหวัดร้อยเอ็ดแหล่งเรียนรู้ต้นแบบการอนุรักษ์พื้นที่ป่าซึ่งประสบความสำเร็จในการเฝ้าระวังการตัดไม้ทำลายป่าการลักลอบตัดไม้จากความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและคนในชุมชนโดยมีนายเลิศบุตรกองทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดให้การต้อนรับ จากนั้นเดินทางเข้าชมนวัตกรรมบริการเปลี่ยนชีวิตการพิมพ์มือเทียมและขาเทียมช่วยเหลือผู้พิการโดยกลุ่มก่อการดีไทยฤทธิ์โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่นที่สร้างมือเทียมให้แก่ผู้พิการใช้แทนมือจริงโดยใช้เครื่องพิมพ์3มิติแห่งแรกในประเทศไทยทำให้มีราคาถูกลงกว่าเดิมถึง70 เท่าช่วยให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติลดความเหลื่อมล้ำและช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยได้รับการต้อนรับจากดร.สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและนายแพทย์วีรศักดิ์อนุตรอังกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่นนำชมผลงานและสาธิตการใช้อุปกรณ์ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะคะเราพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของน้องๆนะคะวัยเรียนวัยรุ่นหรือแม้แต่วัยทำงานแล้วนะคะแต่อีก2กลุ่มที่น่าสนใจมากๆก็คือกลุ่มผู้ใหญ่ในบ้านนะคะก็คือสวของเราตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะสามารถเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาไปช่วยยังไงได้บ้างคะท่านผอ.คะ
ค่ะ คือผู้สูงอายุเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำมากกว่าคนอื่นเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
คือเราต้องเอาเรื่องของจิตวิทยาเข้าไปใช้ด้วย
จิตวิทยา
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยคืออย่างคนมี3แบบติดบ้านติดเตียงติดสังคม
ค่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่ไม่มีใครอยากติดที่สุดคือติดเตียง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มต้นจากการให้ติดบ้านก็ไม่ให้ติดให้ไปติดสังคมก็คือออกมาอยู่ในสังคมที่มีคนออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของจิตใจที่จะให้คนที่อยู่ในกลุ่มมาดึงกันให้มาสนใจเรื่องออกกำลังกายดีกว่าไปหมกมุ่นอยู่กับบ้าน
อืม อืม ค่ะเดี๋ยวก็จะซึมเศร้าอีก
ใช่ไหมคะ ก็จะโรคซึมเศร้าเข้ามาอีกก็คือดึงออกมาให้อยู่ในสังคมให้มีการออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายผู้สูงอายุเนี่ยก็ออกกำลังกายได้เช่นเดียวกับประชาชนคนทั่วไป
ค่ะ อ๋อ
สิ่งหนึ่งของผู้สูงอายุที่ห้ามคือกระตุกกระชากลากดึง
ค่ะ กระตุกกระชากลากดึงกีฬาอะไรที่เป็นแบบนี้ไม่ควร
ใช่ค่ะเพราะมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บ
อ๋อ
เนื่องจากว่ากระดูกของผู้สูงอายุก็เริ่มบอบบางลง
อ๋อแล้วกีฬาที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนี่คือกีฬาอะไรครับผอคะ
คือจริงๆมันออกได้กับทุกชนิดเพียงแต่เดินได้วิ่งได้ว่ายน้ำได้
เดินได้ ว่ายน้ำได้วิ่งได้ อ๋อ
เตะฟุตบอลได้
อ๋อเหรอคะ
เล่นบาสเกตบอลเล่นวอลเลย์บอลเล่นได้เหมือนประชาชนคนทั่วไป
ค่ะ
ไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่าผู้สูงอายุเองต่างหากที่จะต้องรู้จักตัวเองแล้วก็จะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
อืม อ๋อ
เพิ่มมากขึ้น
แล้วอย่างในกรณีผู้สูงอายุที่ท่านมีโรคประจำตัวขออนุญาตนะอย่างเช่น
ค่ะ
ค่ะ
ท่านอาจจะเป็นเบาหวานหรือว่าความดันเพราะบางท่านก็มีอาการพวกนี้ด้วยต้องระวังยังไงบ้างไหมครับผอคะ
คือเบาหวานความดันเป็นโรคที่เป็นโรคเขาเรียกว่าเป็นพ่วงกันมา
ใช่ใช่เป็นญาติกันสามโรคเนี่ยอืมค่ะ
มันจะเริ่มจากความดันก่อนแล้วมาเบาหวานเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือการขาดน้ำตาล น้ำตาลขาด อันตรายกว่าน้ำตาลเกิน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือผู้สูงอายุเนี่ยก็คือก่อนจะออกกำลังกายถ้าคนเป็นเบาหวานก็ควรจะมีการ
เออค่ะ วัดก่อนเหรอฮะ
เรื่องวัดน้ำตาลเป็นเรื่องที่ท่านทุกคนวัดอยู่แล้วถ้าเป็นเบาหวานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะมีการอมลูกอมให้มีน้ำตาลเพิ่มเข้ามาในร่างกายก่อน
ต้องทำเป็นปกติอืม
สักนิดสักหน่อยลูกอมสักแล้วก็ควรจะมีลูกอมติดตัวไว้
อ๋อ ค่ะ
นะคะเนี่ยคือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานถ้าคนเป็นความดันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องก็คือก็ต้องค่อยๆออก
อื
ต้องค่อยๆเริ่มจากช้าๆไปอย่าออกกำลังกายที่รวดเร็ว
ม ค่ะ ค่ะ
คือคนจะใช้เวลาเรื่องของเป็นเรื่องของระบบ cardio ให้เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
เดินดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ
ให้ต่อเนื่องกัน
ใช่ไหมคะน้องไก่
ใช่ใช่ค่ะ
เดินวิ่งอะไรเงี้ยเหยาะๆอะไรลักษณะเนี้ย
อืม ค่ะแล้วอย่างน้องไก่ไปเจอคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบอกโอ๊ยไก่ ปู่เมื่อยออกกำลังกายไม่ไหวหรอกเลี้ยงหลานดูหลานก็เหนื่อยแล้วไก่ทำยังไงเวลาจะชวนผู้สูงอายุเหล่านี้มาออกกำลังกาย
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นความดันเบาหวานใช่ไหมคะแกมองว่าความดันเบาหวานนะยิ่งต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะผอ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่
จริงๆค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เวลาเราออกกำลังกายแล้วมันช่วยลดในสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ช่วย
เออ
อืม
เพิ่มในเรื่องของสุขภาพให้เราสุขภาพดี
อืม
ค่ะอันนี้มันช่วยได้แล้วก็ในเวลาไปทำกิจกรรมที่ว่าต้องไปเจอ
อืม
พี่พี่พี่
พี่พี่เรียกพี่พี่นี่
พี่พี่พี่
ผู้สูงอายุชอบมากนะคะ
พี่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 ผู้สูงอายุค่ะก็บางทีก็ผู้สูงอายุก็จะชอบแม่แม่
ค่ะ อ๋อ
อ่า ทุกคนก็จะแบบคือด้วยแวดวงที่เราไปเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบว่าจะแบบอย่างวิ่งเนี่ยเป็นเทรนด์หนึ่งที่แบบว่าผู้สูงอายุแบบว่าสนใจแล้วก็มีเดินมีวิ่งเหยาะๆแต่ว่าไม่ใช่แบบวิ่งแบบรุนแรงอะนะคะแ
อืม
ค่ะ
ต่ว่าผู้สูงอายุเขาก็สนใจในเรื่องใส่ใจสุขภาพทำได้ง่ายๆวิ่งเดิน
อืม
กีฬาที่เราจัดเนี่ยแบดมินตันผู้สูงอายุบางท่านก็เล่นได้
อ๋อ
ฟุตบอลสูงอายุก็ยังมีอยู่
ใช่
อืม
เหมือนอย่างที่ผอบอกว่าเราเลือกความหนักของแต่ละชนิดกีฬาให้เหมาะสมกับเราคือผู้สูงอายุบางท่านนะคะสุขภาพแบบว่าบางทีตีแบดกับวัยรุ่นยังได้เลยยังมีเลยยังแข
แข็งแรงกว่าพวกเราด้วย
ใช่
็งแรงอยู่เลยด้วยการที่ท่านดูแลสุขภาพมาตั้งแต่วัยทำงานมาแล้วแล้วก็ต่อเนื่องกันมาเพราะฉะนั้น
ท่าน fit and firm มาก
ใช่เริ่มตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมันสืบเนื่องกันมาเรื่อยๆถ้าเรามีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสุขภาพเราก็จะดีแม้ว่าเราจะสูงวัยแต่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่
นะฮะ อ๋อ อืม เราก็ยัง เราคือออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องท่านจะเป็น
ค่ะ
fit and firm
ค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่ออกต่อเนื่องท่านจะเป็น fat and fat <laughs> คือไงก็อ้วนก็อ้วนแต่ว่าในกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ในสังคมของเราก็ต้องดูแลด้วยก็คือกลุ่มผู้พิการ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มผู้พิการนี้เรามีวิธีส่งเสริมการออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงโดยเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาไปช่วยเสริมยังไงได้บ้างคะ
กลุ่มคนพิการก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่กรมรักษาให้ความสำคัญเพราะเรามีกีฬานักเรียนคนพิการ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะเรามีกีฬานักเรียนคนพิการเพราะเราเห็นว่าเราอยากให้เด็กคนพิการเนี่ยมองว่าตัวเองไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น
อืมใช่
และส่วนถามว่าวิทยาศาสตร์การกีฬามีนำไปใช้ไหมสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬามีการจัดอบรม
ค่ะ
นักกีฬาคนพิการเข้าไปสู่คนพิการแล้วเพราะเรามองว่าเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อที่เขายังคงอยู่
อ๋อ จำเป็นนะจำเป็นมากด้วย
จำเป็นเพราะว่าบางคนมีแขนข้างเดียว
ค่ะ
มีแขนข้างขวาไม่มีซ้ายเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่แขนซ้ายเนี่ย
อ๋อ
ต้องสามารถช่วยแขนขวาได้
เราจะไปฝึกเขาออกกำลังกายในท่าที่เหมาะสมเหรอคะ
ใช่ฝึกให้เขาออกกำลังกายในท่าที่เหมาะสมและให้เขาใช้ได้
อ๋อ
เพราะจริงๆบางคนเนี่ยแค่อ่อนแรง แต่ว่าบางคนอาจจะขาดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะมีส่วนที่เขายังใช้ได้อยู่แล้วเราก็ต้องนำสิ่งที่เขามีอยู่พัฒนาเพื่อเสริมสร้างให้เขาใช้ได้ดีทดแทนกับสิ่งที่ขาดหายไป
โอ้โหนี่สำคัญมากเลยนะถือว่าช่วยเขาไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวนะแต่ว่าทำให้เขาเกิดความพร้อมในการดำเนินชีวิตปกติให้ได้ด้วยนะคะอย่างเจอคนพิการในชุมชนเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยน้องไก่ทำยังไงฮะเชิญชวนกันยังไงฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ได้ความรู้จากของสำนักวิทย์มาเหมือนกันนะคะเวลาเราไปเจอผู้พิการเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเริ่มแรกเลยต้องทำความเข้าใจก่อนทำความเข้าใจว่าเขาพิการอย่างไรคืออย่างเมื่อกี้บอกมีแขนเหลือแขนซ้ายแค่ข้างเดียวแขนขวาไม่มีเราควรจะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างไรเพื่อทำให้ประสิทธิภาพของแขนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนเขายังดีอยู่สามารถใช้งานแบบว่าได้เพิ่มมากขึ้น
อืม ข้างนี้เออ ค่ะ อื ม ค่ะ
คือกล้ามเนื้อในแต่ละมัดอะค่ะมันต้องศึกษาว่าถ้าเขามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดนี้แล้วกล้ามเนื้อมัดอื่นที่ยังเป็นมัดเล็กๆอ่ะจะสามารถที่จะช่วยพัฒนาเพิ่มเติมได้หรือเปล่าหรือเรื่องของขาเองอันนี้ค่ะแต่ว่าก็ต้องเหมาะสมกับพื้นที่ที่เขาอยู่ด้วยว่า
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกที่จะสามารถที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านมีอะไรหรือว่าถ้าสมมติว่าเขาสะดวกที่จะเข้ายิมมีอะไรที่จะพอแนะนำได้บ้างอย่างแรกเลยที่ไก่คิดว่าสำคัญคือต้องเข้าใจใน
ค่ะ
ใช่
ตัวคนที่จะมาฝึกในเรื่องตรงนี้ก่อนว่าเขามีความบกพร่องตรงด้านไหนบ้างค่ะ
อือฮึ โอ้ฟังแล้วดีใจจังเลยนะมีความรู้สึกว่าเราได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะไม่ว่าจะอยู่ช่วงวัยไหนก็ตามฉะนั้นในช่วงท้ายนี้นะคะอยากจะให้ทั้งสองท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสั้นๆนะฮะเริ่มที่ท่านผอ.วนิดาก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคือจริงๆอยากเชิญชวนทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะตั้งแต่เด็กเยาวชนประชาชนผู้สูงอายุคนพิการเนี่ยอยากให้มองเห็นตัวเองเป็นสำคัญก่อนว่าการจะสร้างให้สุขภาพแข็งแรงมันเริ่มจากตัวเราไม่ใช่เริ่มจากคนอื่นแล้วก็ถ้าคิดถึงการออกกำลังกายอย่าลืมคิดถึงกรมพละศึกษานะคะ
<laughs> น้องไก่ฝากกับคุณผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับ ไก่นะคะก็สิ่งที่อยากฝากในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราพยายามที่จะส่งเสริมในทุกเพศทุกวัยหรือว่าทุกช่วงอายุให้มีการออกกำลังกายได้เหมาะสมเพราะฉะนั้นไก่เชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราจะเล่นแล้วแบบว่าต้องแข็งแรงอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของสุขภาพเราก็จะดีด้วยแล้วก็การดำเนินชีวิตประจำวันของเรามันก็จะช่วยส่งเสริมให้เราสามารถที่จะมีไลฟ์สไตล์ที่
อืม
ดีที่เหมาะสมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของบุคลิกภาพก็ช่วยได้สุขภาพก็ดีลดการไปหาหมอไก่ว่ากีฬาให้กับเราได้หลายๆอย่างค่ะ
ใช่ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะและที่สำคัญกับท่านผู้ชมคะการเล่นกีฬาทำให้เรามีความสุขนะดิฉันว่านะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุขที่ร่างกายเราแข็งแรงเราไม่ต้องไปเสียเงินหาหมอนะเขาบอกว่าการป้องกันการสร้างสุขภาพอะถูกกว่าการรักษาเยอะมากนะแล้วก็เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แรงเสริมให้พวกเราทำอะไรให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.วนิดาแล้วก็น้องไก่ปวีณาอย่างยิ่งที่มาบอกนะคะสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนนะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะท่านผู้ชมหมดเวลาแล้วค่ะทีมงานของททบ.5 นะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านและก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ